นะ นี่ห้าง ขวดน้ำเน่า ผมก็ไม่รู้ทำอะไรนะ สวัสดีครับผมนะวันนี้ผมเองก็ จะเดินทางมาดูมะม่วงป่านะผมนะมีลูกหรือเปล่า ก็วันนี้ก็เดินทางมาไกลนะวันนั้นก็มาไกลพอสมควรอยู่นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีมะม่วง ต้นนี้มีลูกหรือเปล่านะก็ถ้ามีลูกเราจะมาแคมป์ที่นี่นะเพื่อที่เราจะมา หาเก็บกินนะครับผมนั้นมะม่วงต้นนี้อร่อยมากนะบอกว่า มะม่วงป่าต้นนี้หวานมากครับผมนะเป็นลูกไม้ธรรมชาติในป่า ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งนะ ก็ วันนี้ก็ดูว่ามีครึ้มๆนะฝนน่าจะมานะผมดูทรงแล้วน่าจะมาเหมือนไม่น่าจะมาถึงแล้วแหละมา ก็ว่าเดี๋ยวผมจะรีบเดินทางไปดูนะผมนะเราต้องรีบกลับ ไม่งั้นนะอาจจะเจอฝนตกได้นะครับผม ไปครับผมออกเดินทางเลยนะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อที่มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผมไปครับ ครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่ เขาเรียกต้นตะขบป่าเพื่อนเห็นไหมนี่คือต้นตะขบป่านะ ซึ่งลูกมันนี่มีสัตว์ป่ากินนะ นี่นะนี่ เป็นต้นตะขบป่า ต้นตะขบป่าต้องมีหนามนะเพื่อนนะ นี่หนามเยอะมากนะ นี่คือเขาเรียกต้นตะขบป่านะ ซึ่งลูกมันออกคล้ายๆลูกเชอร์รี่สตรอเบอรี่เล็กๆนะนี่ หนาม ผมก็ไม่แน่ใจว่ากินลูกได้ไหมนะ ไอ้พวกนี้ผมไม่ได้ศึกษานะ แต่มันรู้ว่ามีลูกนกกระรอกกินดีมากเลยนะ เดี๋ยววันไหนลูกมันมีลูกสุกมันถ่ายเพื่อนๆดูนะนี่ แต่ช่วงนี้ ลูกมันจะสุกมันช่วงเดือน8นะผมนะช่วงหน้าหน่อไม้นะครับผม ถ้ามีลูกมีถ่ายเพื่อนดูนะ บอกเลยว่ากระรอกนกเยอะมากนะผมมากิน พวกนกประดกเอยนกอะไรชนิดนะนกพนงนกปลอนกตะกร้อนะ นี่มากันเยอะนะแล้วก็นกมะม่วงนะ ก็สีสวยเจียวนะมึง วันนี้ก็นี่ตามเคยวันนี้น้ำฝนตกมา2 วันนะน้ำเลย ไหลเข้ามาแล้ว ส่วนทางนี้ก็เป็นพวกรถ มอเตอร์คอร์สนะเป็นสาย แข่งกันเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะ แข่งกันโหทางโหดมาก ใครใส่มอเตอร์คอร์สก็มาได้นะผมนะ บอกเลยทางเส้นเนี่ย เขาจะมีแข่งกัน ทุกๆปีนะผมนะ ทางเส้นนี้โหดนะไปเจอข้างหน้ามันถือว่า วัดใจของคนขี่นะผม ตรงนี้มันไม้นวลนะ ไม้นวลนี่เขามาหาหน่อทุกปีนะผม จะเป็นหน่อละโล5-6 บาทนะผม ไม่รู้ว่ามีลูกหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้มา เป็นเดือนแล้วนะ ลองดูเจอหรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนคนน้ำเยอะมากนะ ไปลองนะ เพื่อนนะเจอห้างด้วย นะ หนึ่งห้าง ขวดน้ำเน่า ผมก็ไม่รู้ทำอะไรนะ น้ำมันเยอะแล้วหมมุ่งป่าข้างบนนะ ไอ้นั่นต้นสมอนะ ถัดไปข้างในนู่นตรงกอไผ่ นี่เป็นน้ำอยู่เนี่ย น้ำนี่ก็กินได้นะผมนะ มันแต่ว่าน้ำออกสีขาวนะ ออกสีนม อย่างนี้ ไป ห้วยนี้จะแห้งนะฮะช่วงหน้าแล้งแห้งหน้าฝนจะมีน้ำนะ เพราะว่าห้วยเนี้ย ผมไม่รู้จะมีลูกป่ะนะข้างบนนะ ว่ะต้นสมอผมมองนี่ ผมไม่ได้มานานไม่รู้จะมีลูกป่ะ นี่ ไม้แก่นนะ ซึ่งจมไว้อยู่ใต้ต้นไม้นานละ จมในห้วยนานนะ ช่วงโดนใส่กบนี่มันห้างวะ ไม่รู้ห้างใคร แล้วประเด็นคือ ผมว่าผมขึ้นนี่ไม่น่าจะอยู่เลยพังแล้วนะ ขวดน้ำด้วย ห้างนี่พัง นี่เสียง เหมือนมีคนเดินหรือเปล่า เสียงอะไรวะ ไม้ไผ่นี่หลอกเราได้นะเพื่อน อยู่คนเดียวนี่มันจะเหมือนผีหลอกเลยนะ บางคนถ้าจิตอ่อนนี่คือหลอนเลยนะผม ช่วงไม้ไผ่สี่กันน่ากลัวเนี่ย ผมแปลกใจห้างนะคือ เข้ามาทำในห้างนี้นะ ผมขึ้นไปผมน่าจะตกนะผมไม่น่าจะไปถึงอะ ฝ่าร้องนะ เราต้องรีบไปสำรวจนะ เพราะว่า ผมเดินกลับไปไกลนะผม เพิ่งมีรอยเท้าเนี่ย นะ น่าจะมีคนมาข้างหน้าเราคนหนึ่ง รอยใหม่เลยอะ นี่เห็นไหม นี่ รอยเหยียบใบไม้นะ นี่ พวกนี้มันรอยเก้งเนี่ย นี่รอยเก้งนะรอยใหม่แล้ว ไม่ต้องน่ากินน้ำนะ ทั้งรอยคนนี่รอยคนนะ เฮ้ยเสียงวะ เสียงคนนะเพื่อน เสียงใครวะ นี่เรายังไม่อะ ที่เสียงอะไรตบป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะมึงอะ อยู่ไหนวะ ที่เสียงไม่เจอคนอะ นี่ อะไรวะเสียงนกอะ เนี่ยมงป่านะผม ตอนนี้นะ ไม่มีลูกนะ แต่เพื่อนมีคนมาวะ มาทำไร เฮ้ยเขามาหามะม่วงนะ เฮ้ยเขาเดินขึ้นมาแล้ววะ น่าจะมาจากนู้นวะเนี่ย ไอ้มะม่วงไม่มีลูกนะ เจอมะม่วงเปล่า ไม่มีนะ อันนั้นไปไหนล่ะกลับแล้วเหรอ อ๋อกลับแล้วนะ ผมน่าจะไปหาต้นอื่นต่อมา เพราะต้นนี้ไม่มีลูกนะนี่ ดู เขาเดินไปไหนไวใช่ไหม นะ ไปแล้วนะ เพราะทางนี้มันก็ขึ้นไม่ได้นะ ไหนกลับแล้ว อ๋อนี่ไง หากิ่งไม้เขานะ อีหมูป่า เป็นไหม ต้นมันนะ ไม่มีลูกนะเว้ย ลูกมันน้อยมาก แต่มันก็มีหลายต้นนะแต่ต้นไม่มีอ่ะ ต้นสมอ ก็ไม่รู้เป็นไหน หายไปแล้ว ไม่รู้ไปไหน แบบ วันนี้ผมมาจะถ่ายมันคลิปไม่ยาวนะเพื่อนนี่รอยเก้งวะ นี่รอยเก้งนะ รอยสัตว์ป่ามากินแล้วนะ แต่มันไม่มีลูกนะ นี่เป็นดูนี่รอย ตรงนี้ก็เป็นป่าลึกอีกแห่งนั้นในทางเดินมานะ ว่าเสียดายไม่เป็นลูกเลยฮะ แล้วเก็บไปกินนะผมนะ ช่วงนี้มีมะม่วงป่า ขนุนป่านะฮะแล้วก็ลูก มาด ละมุดป่าหมดแล้วนะผม ไปจะเดินทาง กลับแล้วนะผมต้นนี้มีลูกนะผม ต้นนู้นก็จะเข้าไปก็ฝนตกอะแล้วก็อาจจะไม่ได้เข้านะ อาจจะมาทำได้แค่ตอนนี้ตอนเดียวนะผม พอลงมาเย็นเลย ไปครับ นี่ต้นมันนะนี่ ดูใบมันเลยล่ะ นี่ ตามหานะต้นเริ่มเลย ตอนนี้เราก็เดินทางกลับนะผมนะฝนตกนะ ไม่สามารถไปเดินดูต้นใหม่ได้นะผมก็เลย วันนี้ต้องขอเดินทางกลับนะผมนะ EP หน้าเดี๋ยวเราอาจจะเจอ เราอาจจะไปเจอต้นใหม่นะผมนะไม่รู้เลยว่าสมมติดูต้นใหม่ว่ามีลูกหรือเปล่านะ ก็วันนี้ก็เจอฝนเลยไม่อยากไปนะผม ก็เดี๋ยว EP หน้าเราจะพาไป สำรวจต้นใหม่นะผมว่าเราจะมีลูกหรือเปล่าแต่ต้นนี้ไม่มีลูกอะ เอาลงนะครับเดี๋ยวมุ่งหน้าไปข้างบนนะผมมันมีต้นหนึ่งนะ ไม่รู้จะมีลูกเปล่า วันนี้ก็ยุงเยอะมากผมครับเหมือนอันนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะผมนะไม่ไหวแล้วยุงเยอะมากเลยฝนตกเนี่ย ก็จะไม่ปีหน้าผมก็อย่าลืม กด subscribe นะผมนะกดแชร์กดไลค์กดแชร์นะผมไปครับ